พระอาญาเป็นสำคัญ ความนี้ ใครเป็นโจทก์
ข้าพเจ้า
ขอเบิกความพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้า My name is the King of Tong U ชเวลอง
โอ้โห ตั้งแต่ติดจานดำนี่เป็นไงพูดภาษาอังกฤษป้อเลยเจ้า
ขอเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีความที่สเลมานขึ้นหาแม่ห้ามนางหวงดาวดี
พระอาญาเป็นสำคัญ ไม่ใครมากราบทูล
ไม่มี
แล้วพระองค์ รู้ได้อย่างไรพุทธเจ้า
ข้าเห็นกับตาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลย
ที่ไหนพุทธเจ้า
ตำหนักดาวดี
ตำหนักนางห้าม ทรงเสด็จไปเห็นด้วยพระองค์เอง
ใช่
พระอาญาเป็นสำคัญ กฎกบินวางตั้งไว้ด้วยประการใดพุทธเจ้า
ห้ามไออีผู้ใดที่เป็นชาย เข้าไปที่ห้องตำหนักของนางห้ามทุกคน
แม้ล่วงละเมิด
แม้แต่ยืนกระดานแผ่นเดียวกันก็ไม่ได้ หัวขาด
แล้วพระองค์ ไปทำไมพุทธเจ้าค่ะ
บอกเขาไปเลยเจ้าจะไปขึ้นหาไม่กันแต่ไปไม่ทันหมาคาบไปแดก
หุบปาก กูยังไม่ได้ถามมึง อ๋อ ทรงเสด็จไปที่ตำหนักไม่ห้ามนางหูด้วยพระองค์เอง อาจจะมีเหตุผลอื่น เคลือบแคลงด้วยประการใดพุทธเจ้าค่ะ
ก็มาคืนยามสอง เผอิญว่าเปิดเผยพระแกออกมาเห็นห้องแม่ห้ามนางหวงเนี่ย ไม่จะปิดหน้าต่างก็เกรงว่าลมฟ้าลมฝนจะเข้าไปโดนกลัวไม่ห้ามนางหวงจะไม่สบายก็หมายใจหวังดีไงจะไปปิดหน้าต่างให้เปิดประตูเข้าไปนอนคู่กันเลย
อ๋อ กลัวจะโดนลมโดนฝน
อากาศมันหนาว
ก็เลยไปปิดหน้าต่างประตูให้
จ้า
เป็นเจ้าเงินเดือนไม่พอกิน ต้องกินเงินเดือนนักการพันโลงด้วยหรือพุทธเจ้าค่ะ ต่อไปนี้ใครจะไปดูลิเกที่ไหนก็แล้วแต่ ไปเถอะแม่ ไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลาน เพราะเจ้าฉันเขาจะคอยไปปิดประตูหน้าต่างให้
โอ้โห
นะเพิ่มเงินเดือนให้เขาหน่อยเขาก็เอาแล้ว แล้วเมื่อคืนนี้เวรยามของใคร ไอ้เพชร เว้นอะไร
บวชไม่อยู่หัวหมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
เหตุการณ์ปกติเหรอ เหตุการณ์ปกติพ่อมึงสิ เขาขึ้นหากันให้ลืม เหตุการณ์ปกติ ไอ้ตะกองดาว
ครับท่านนะ
ไอ้บัฟฟาโล
บัฟฟาโล แปลว่าอะไรเหรอท่านนะ
ควาย ไอ้ควาย มึงรู้ไหมว่าควายเขากินอะไร
รู้ครับ
กินอะไร
กินพิซซ่าฮัท
ควายบ้านพ่อมึงที่แดกพิซซ่า
ฝ่ายรุ่นใหม่
นั่งลง สเลมาน ความนี้ดังพระองค์กราบทูล เจ้าจะรับสารภาพ หรือจะภาคเสธ
ข้าเกิดมาเป็นชายกล้าทำต้องกล้ารับ ข้ายอมรับ ว่าข้าย่องเข้าหาแม่ห้ามนางหวง ดาวดีเป็นความจริง แต่ผิดครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับดาวดี จงลงโทษ ข้าแต่เพียงผู้เดียวเถิด
เป็นลูกผู้ชายดี กล้าทำ ก็กล้ายอมรับผิด แต่ความนี้ ปรบมือข้างเดียวไม่ดังฉันใดก็ฉันนั้น ดาวดีก็ต้องมีความผิดเหมือนกัน ฟังให้ดี โทสานุโทษครั้งนี้ด้วยกฎกบินหวังของตองอู่ตั้งไว้ ไอ้สเลมาน พร้อมด้วยหมาตามเกวียนสองตัว ขึ้นยังห้องของแม่ห้ามนางหัว โทษของมึงทั้งสามคน คือประหารชีวิต
โอ้
แต่ว่า
โอ้โหยังมีแต่ ยังรอดยังรอด
เคยช่วยด้วยศึก จับตัวกบฏชเวมังยี โทษตายกูจะเว้น โทษเป็นกูจะไม่ให้ กูขอจำคุกมึงทั้งสามคน ไว้ตลอดชีวิต
โอ้
โชคดีไอ้หมี
ยังดีเดี๋ยวก็มีอภัย เดี๋ยวก็หลุด
ตัดคู่แข่งไปหนึ่งคน
สำหรับแม่ห้ามดาวดี ทั้งที่รู้ด้วยกฎกบินวัง ยังกล้ากระทำมีนัดแนะ มีหรือชายใดจะกล้าเข้ามาหา ถึงตำหนักแม่นางห้าม ปรบมือข้างเดียวไม่ดังฉันใดก็ฉันนั้น ข้าขอลงโทษดาวดีด้วยสถานเบา ด้วยการถอดถอนตำแหน่ง จากแม่ห้ามนางหวง ให้เป็นไพร่สามัญชนธรรมดา นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยว นะ ตำแหน่งไหนมันตั้งไว้ยังไงก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละจะไปปลดมันทำไมเล่า
อ๋อ เอาไว้คนขึ้นหาเหรอ พระอาญาเป็นสำคัญ ความด้วยกฎกบินวังกระหม่อมฉันตัดสินด้วยสิ้นสุดแล้ว ความนี้ ขอพระบรมราชานุญาตต่อหน้าพระที่นั่ง ใช่หาด้วยเป็นการประจาน แต่เป็นการกระทำเพื่อมิให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ด้วยการกระทำของบุตรีข้าหม่อมฉันดาวดี ขอพระบรมราชานุญาตต่อหน้าพระที่นั่งพระเจ้าค่ะ
เชิญเถิด
ดาวดี งามหน้าแล้วสิ ทำไม่เคยคิด ไม่เคยคิดถึงจิตใจของผู้อื่น แม้ผู้เป็นพ่อ พวกมึงก็เหมือนกัน
ผ่าน
กูไม่เกี่ยว ไปลูก
อีตอนเขาขึ้นหามึงอะ อีตัวเล็ก
จ้ะ
ทำไมมึงไม่ร้อง
หนูร้องแล้ว
มึงร้องแล้วอย่างไรกูไม่ได้ยิน
ก็ไอเนี่ยมันเอาตีนอุดปากเอาไว้อะ ไม่ให้ร้อง
โอ้โหไอ้หมี
ฮะ
มึงนี่มึงจังจริงๆนะ
เดี๋ยวได้ยินเสียง
แล้วมึงไอ้หนูเล็ก
อย่างค่ะ
ไอ้จุ๊บหายที่ลิเกภาคไหนนี่
ทำไมมึงไม่ร้อง เวลาเขาเข้าไปหา
ก็มันเข้ามาแล้วลองไม่ทัน
อะไรเข้า
อะไรเข้าไปแล้ว
ไอ้บ้าอะไรเข้า
ไอ้มัดอธิบายดิ
คือพ่อครับคือไอ้ที่อุดปากมึงไม่ใช่ตีนนะอย่างอื่น
อะไร
มืออุดไว้
อ๋อมันเข้ามาแล้วมันมาอุดปากมึง
อุดปากไว้แต่ไม่ใช่ตีน อย่างอื่น
แม่ขยายความยากจากอีหาที่บอกเข้าไปแล้ว ทำซะกูนึกถึงภาพเลยนะมึง
ชุดนี้ไม่ต้องร้องหรอก
ดาวดี
ท่านพ่
มีอะไรจะพูดอีก มานี่ลุกขึ้นมา
ท่านพ่อ
พูดมา
ท่านพ่อ แต่วันนี้ขอร้องนะคะท่านพ่อ สงสารเดวดีเธอ แค่นี้ฉันก็อายเขามากพอแล้ว
อายแล้วลูก กินในที่รับ เปิดในที่แจ้ง จะบอกว่าเจ้าอายเหรอ พ่อสิ ทั้งเจ็บ ทั้งอายมากกว่าเจ้าเป็นยิ่ง มีบุตรีคนเดียว สิ้นด้วยแม่ รับราชการ ไม่มีเวลาจะเอาใจดูหูใส่ ฝากเนื้อฝากตัวไปถึงแม่ห้ามนางห่วง ให้เรียนรู้ด้วยจารีตประเพณี ขนบธรรมเนียม ของกุลสตรี แต่เจ้าทำอย่างนี้แล้วเจ้าบอกว่าอายอย่างนั้นเหรอ
โอ้ เดี๋ยวดีขอโทษ อย่าว่าเดี๋ยวดีอีกเลย แค่นี้ลูกก็เจ็บก็อายก็มากพอแล้ว เดี๋ยวดีขอโทษค่ะท่านพ่อ
เจ็บ อาย ขอโทษ มันง่ายนะ เพราะมึงมันสวยติดพ่อ มึงมันสวยติดพ่อ
แมลงเข้าปาก
แต่คนนี้หลายอารมณ์เลย อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงใหญ่สงสัยเลยวัยทองมาหลายรอบแล้วเนี่ย
นั่งเฉยๆแล้วห่างไม่ที่สุดมึง มันสวยติดพ่อ ใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบ รักกันทั้งนั้น รักกันแต่ไอ้เจี๊ยบจากไอ้โต้งเลย รักกันทั้งหมด ดูทำ ตาปิ๊บปิ๊บเหมือนบ้านมันลิงลพบุรี ใครก็ต้องการ รักกันทั้งนั้น ไอ้บางก็ถือว่าเป็นใหญ่เป็นโต กูจะทำยังไงก็ได้ ข้ามหัวงอกไป ข้ามหัวงอกมา เห็นไอ้หัวงอกไม่มีความหมาย
เจ้าเขาว่าแกเนี่ย
กูรู้แล้ว
ผมไม่เถียงเขาหรอก
ไอ้บางก็ถือว่ารูปสวยรวยเสน่ห์ เจรจาพาทีไพเราะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชม ขึ้นทั้งจั่ว ไปทางขวา รักกันทั้งนั้น ไอ้บ้านเขารักแบบบ้าๆบอๆเกิดจากท้องคนพ่อคนแม่ไม่เคยเห็น เป็นเท่าแก่เอง เป็นเจ้าบ่าวเอง หน้าด้านหน้าดำ ไปสู่ขอลูกสาวเขา ไอ้บ้าชิบหาย ดาวดี อยากมีผัวหรอกใช่ไหมลูก
ท่านพ่อ
พ่อจะหาผัวให้ ลูกสาวฉันดาวดี ถูกผู้ชายขึ้นหา เสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่าฉันไม่รู้ ฉันจะยกให้ฟรีๆไม่คิดค่าสินสอดแม้สักสลึงสักบาท ถ้าใครอยากได้ อยากมากัน อยากมา
กี้กี้เฮ้ย กี้ กี้
อ้าวโอ้โหไอ้นู่นกลัวไม่เห็นยืนเลย
โน่นดูไอ้ข้างบนโน่น ฉากเขาสะอาดแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก
โทษครับ นู่นข้างล่างใช้ด้วย
เรื่องลิเกคนดูไม่เกี่ยว
พี่ลำพังของผมก็แย่กันลึก
คนดูไม่เท่าไหร่หรอก เมาด้วยไม่ไปมอมลูกกูติดเหล้าไปด้วยแล้ว ไอ้เบ
ฮะ
มานี่
จะตะโกนทำไมเลยเดี๋ยวรถไฟก็มาอีก อยู่กันแค่นี้แล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
ลูกสาวกูถูกผู้ชายขึ้นหา
ครับ
เสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่ากูไม่รู้
ครับ
กูยกให้มึงเอาไหม
ไอ้เบิร์ด
เดี๋ยว ไอ้ตาคนนั้นเอาอย่างเดียวเมาอย่างนี้จะเอาไหวหรือ
เอาไปเลี้ยงไหวไหม
เอาตัวไปให้รอดก่อน
อะไรพี่หมี
คุณพ่อครับ
ว่า
คุณพ่อทวนคำถามสักนิดหนึ่งครับ
เสียงสอง
ลูกสาวกูถูกผู้ชายขึ้นหาเสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่ากูไม่รู้
ครับผม
กูยกให้มึงเอาไหม
แต่ละมึงคืนนี้แต่ละมึง แต่ละมึง โอ้โหเดี๋ยวต้องขึ้นดวงเก้าหมีขาวลูกพ่อแก่ สองชื่อสองชื่อ เอาครับ
ทำไมมึงไม่เอา ลูกสาวกู
ครับ
ถูกผู้ชายขึ้นหาเสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่ากูไม่รู้
ครับ
กูยกให้มึงฟรีๆเอาไหม
เอาครับ
ทำไมมึงไม่เอา
สัตว์
ไม่ใช่
ฮะ
ผู้สำเร็จราชการยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ ยังไม่ถึงยศยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ชิบหายแก่แล้วยังหูไม่ดีอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ฮะ
เรียกไอ้เมิร์ฟเรียกไอ้เมิร์ฟมาให้กู
ผ่านเลยเหรอ
ผ่านไปไอ้เมิร์ฟเอ้ยไอ้เมิร์ฟ
มึงมันโง่ไง
ไง
มึงไม่รู้ไงว่าตะเปิ่มก็เป็นคนกลับตะเข็บ
ไง
เอาไปไม่เอาไม่เอาเป็นเอา
เหรอ
มึงมันอย่างงี้ไง ไม่มีงัวปนมีแต่ควายล้วนๆ
โอ้เพราะฉลาด
มึงดูกูตะเปิ่มกับคนกลับตะเข็บมึงบอกว่าอะไรเอาเอาก็อดสิโอ้ยเอ้ย
ไอ้เมิร์ฟ
ครับผม
ลูกกูโดนผู้ชายขึ้นหาเสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่ากูไม่รู้
รู้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ครับผม
ถ้ากูจะยกให้มึงเอาไหม
ไม่เอา
ก็แล้วไป ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไอ้บอสไอ้ชิบหายออกอากาศด้วยคนดูเขาไม่รู้มึงพูดอะไร
ไอ้บอส กู60แล้วเลิกกินกล้วยแล้ว
ไอ้ชิบหายรอดยังก็ควายขวิดเลยกู
โอ้ ชิบหายคนป่านนี้ยังกินกล้วยอยู่อีกเหรอ ขอบใจขอบใจเลิกกินกล้วยแล้ว
ไม่รู้ว่าชอบอย่างนี้แม่
ไอ้ตะกองดาว
ครับท่านนะ
นี่ ยืน3 วัน 7 วัน ถ้ามึงจะเตรียมขันหมากมาแต่งงาน ทันไหมลูก
ท่านนะจะให้ฉันเตรียมขันหมากมาแต่งงานภายใน3 วัน 7 วัน
ใช่
แล้วจะให้ฉันไปแต่งกับลูกหมาที่ไหนล่ะท่านนะ
บ้าไม่ลดละ กูถามมึง มีเจ้าสาวให้มึง
มีเจ้าสาวด้วย
3 วัน 7 วันทันไหมลูก
3 วัน 7 วันทันครับ
ถ้าอย่างนั้น
ท่านพ่ออย่าทำกระโดด
อีก 3 วัน
แบบนี้
มึงคือเจ้าบ่าว
ท่านพ่อ
ดาวดี คือเจ้าสาวของมึง
ชัยโย ท่านนะ
โอ้โห พ่อตาลูกเขย
ชัยโยท่านนะ เจ้านะ
โอ้โหโอ้โหปิดตูด
ท่านนะ
โหเก็บตูดไว้ขี้เหรอ หายรุ่นที่ยังมีแรงเบ่ง